ฟิลิปปินส์พร้อมดำเนินมาตรการตอบโต้การโจมตีที่เป็นอันตราย รุกราน บังคับขู่เข็ญและผิดกฎหมายโดยยามชายฝั่งจีน ตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ที่อ้างคำประกาศของประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์ มาร์กอส จูเนียร์ ทางการฟิลิปปินส์ไม่พอใจอย่างมากต่อสิ่งที่ฝ่ายตนระบุว่าเป็น ความเป็นปรปักษ์ซ้ำซากจากเรือจีนในบริเวณพื้นที่พิพาทซึ่งอยู่ภายในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของฟิลิปปินส์ ขณะที่สหรัฐก็ออกมาให้กำลังใจรัฐบาลกรุงมะนิลาในเรื่องนี้ตลอดเวลาครับ ประธานาธิบดีมาร์กอส จูเนียร์ไม่ได้ระบุชัดว่ามาตรการตอบโต้ที่ว่านั้นมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง แต่กล่าวว่าจะมีการค่อยๆเปิดตัวใช้งานในเร็วๆนี้อย่างสมน้ำสมเนื้อรอบคอบและสมเหตุสมผล เพื่อโต้ตอบสิ่งที่ผู้นำฟิลิปปินส์เรียกว่าเป็นการโจมตีอย่างเปิดเผยและไม่หยุดหย่อน ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ยังโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ที่มีเนื้อหาว่าเราไม่ได้ต้องการความขัดแย้งกับประเทศใดโดยเฉพาะกับชาติที่มีเจตนาและอ้างตนว่าเป็นมิตร แต่เราจะไม่สยบนิ่งเงียบยอมแพ้หรือว่ายอมจำนน ความสัมพันธ์ระหว่างจีนและฟิลิปปินส์ที่ย่ำแย่ลงดำเนินต่อไปขณะที่กรุงมะนิลายกระดับความสัมพันธ์ทางการทหารกับกรุงวอชิงตัน พร้อมๆกับเปิดทางให้สหรัฐเข้าถึงฐานทัพของตนได้ และขยายแผนงานซ้อมรบที่รวมถึงการลาดตระเวนทางทะเลและทางอากาศเหนือทะเลจีนใต้ด้วย ซึ่งทำให้จีนหงุดหงิดกับเรื่องนี้ไม่น้อยครับ ด้านบูเฉียนโฆษกกระทรวงกลาโหมของจีนกล่าวในวันพฤหัสบดีว่าฟิลิปปินส์คือผู้ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองย่ำแย่ลงจนต้องหันไปพึ่งแรงสนับสนุนจากกองกำลังนอกประเทศพร้อมๆกับการทำการแพร่กระจายข้อมูลเท็จและละเมิดอธิปไตยของจีนด้วย โฆษกวูยังระบุระหว่างแถลงข่าวด้วยว่าฟิลิปปินส์กำลังหลงเดินไปในเส้นทางที่อันตรายฝ่ายจีนจะไม่ยอมให้ฟิลิปปินส์ทำการใดๆอย่างดื้อดึงและกล่าวด้วยว่าเราได้ทำการโต้ตอบด้วยความยับยั้งชั่งใจแต่เด็ดเดี่ยวและถูกต้องตามกฎหมายแล้ว ฝ่ายฟิลิปปินส์ควรตระหนักว่าการยั่วยุนั้นมีแต่จะทำให้ตัวเองเสียหายมากกว่าได้ประโยชน์และการร้องขอการสนับสนุนจากต่างประเทศนั้นจะไม่ได้ช่วยอะไรดีขึ้นเลยครับ